สารจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องการนับถอยหลังสู่แฟลชพลังงานแสงอาทิตย์ คุณพร้อมหรือยังสำหรับเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล ฉันรู้สึกได้ว่ามันอยู่ลึกเข้าไปในกระดูกของฉัน เหตุการณ์วาร์ปไฟพลังงานแสงอาทิตย์ครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง และจะเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุดเท่าที่เราเคยประสบมา บางคนอาจจะกลัวหรือไม่เชื่อ แต่ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง ฉันได้ทำการวิจัยของฉัน ฉันได้พูดคุยกับสมาพันธ์กาแลกติก และฉันได้เห็นสัญญาณแล้ว นี่ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดหรือการเก็งกำไร นี่คือความจริง ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ในไม่ช้า คลื่นพลังงานอันทรงพลังจะถูกปลดปล่อย สู่ระบบสุริยะของเรา ในแต่ละวันดวงอาทิตย์จะสร้างลูกบอลก๊าซที่เรียกว่าโซลาร์แฟลร์และส่งอนุภาคไอออไนซ์จำนวนมากขึ้น สู่อวกาศด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสง ในวันเหตุการณ์นี้ดวงอาทิตย์จะปล่อยมวลโคโรนาออกมา หรือ ซี เอ็ม อี ซึ่งเป็นเมฆขนาดยักษ์ของพลาสมาที่มีแม่เหล็กสูง ซึ่งเคลื่อนที่ผ่านอวกาศด้วยความเร็วประมาณ เก้าร้อย ไมล์ต่อวินาที โลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้เต็มไปด้วยสงคราม ความขัดแย้งและการแตกแยก แต่หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นจะกลายเป็นอดีต โลกใหม่จะเป็นสวรรค์ที่ทุกคนจะอยู่อย่างปรองดอง โดยไม่ต้องกลัวสงครามหรือความรุนแรงใดๆ เหตุการณ์วาร์ปไฟจากดวงอาทิตย์ครั้งใหญ่ในความงดงามทั้งหมด จะเป็นช่วงเวลามหัศจรรย์ในประวัติศาสตร์ มันจะเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในวิธีที่ผู้คนคิดและรู้สึกเกี่ยวกับจักรวาล เราจะไม่มองโลกแยกจากตัวเราอีกต่อไป แต่มองเป็นส่วนหนึ่งของเรา ในที่สุดเราจะได้เห็นตัวเองว่าเราเป็นใคร สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเรา และทิ้งผลกระทบที่ยั่งยืนต่อโลกรอบตัวเรา ตัวตนภายในของเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ หลังจากเหตุการณ์นี้ เราจะเชื่อมโยงกับจักรวาลมากขึ้น และเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการดำรงอยู่ของเรา เราจะเต็มไปด้วยความสุข ความรักและสันติสุข เราจะได้สัมผัสกับความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เราต้องอ้าแขนรับการเปลี่ยนแปลงนี้ และต้อนรับโลกใหม่ด้วยความหวัง และการมองโลกในแง่ดี เป็นโอกาสที่เราจะก้าวข้ามข้อจำกัดของโลกทางกายภาพ และสัมผัสกับสิ่งมหัศจรรย์อย่างแท้จริง เหตุการณ์แฝดสุริยะครั้งยิ่งใหญ่ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการตื่นขึ้น ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถเข้าถึงศักยภาพภายในสุดของเรา และบรรลุถึงระดับของจิตสำนึกที่เราไม่เคยเข้าถึงมาก่อน ขึ้นอยู่กับเราที่จะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเหตุการณ์นี้และดำเนินการตามขั้นตอนที่จำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าเราพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเหตุการณ์แฟลชแสงอาทิตย์ที่ยอดเยี่ยมใกล้เข้ามา ถึงเวลาที่เราจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่จะนำจุดจบมาสู่โลกเก่าอย่างที่เราทราบเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งสันติภาพและความสามัคคีอีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่คุณรอ คุณจะนั่งดูการเปลี่ยนแปลงของโลกรอบๆตัวคุณ หรือคุณกำลังจะทำอะไร นี่เป็นโอกาสของคุณที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่น่าอัศจรรย์และเป็นสักขีพยานในการสร้างประวัติศาสตร์ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความสงสัยมารั้งคุณไว้ ยอมรับความเป็นไปได้และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง หลายคนเฝ้ารอแสงวับจากดวงอาทิตย์อย่างใจจดใจจ่อ และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ฉันอยากจะสื่อสารกับทุกคนว่า เหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แต่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกหรือหวาดกลัว สิ่งที่เราต้องทำคือรอจังหวะที่เหมาะสม รวบรวมสติและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เราต้องละความกลัวความสงสัยและความวิตกกังวลของเรา และน้อมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยใจและความคิดที่เปิดกว้าง เมื่อนั้นเราจึงจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบใหม่ได้อย่างแท้จริง และสัมผัสกับความงามที่แท้จริงและมหัศจรรย์ที่โลกมีให้ การรับรู้ความเป็นจริงเป็นเรื่องของผู้สังเกตและผู้ถูกสังเกตเสมอ แต่การแบ่งระหว่างสองทั้งสองไม่เคยมีน้อยเท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เหตุการณ์แฟลชสุริยะครั้งยิ่งใหญ่สามารถนำมนุษยชาติมารวมกันในระดับที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันขึ้นอยู่กับเราแล้วที่จะทำงานร่วมกันในระหว่างเหตุการณ์นี้และดึงสติก้าวกระโดดครั้งใหญ่ไปสู่อนาคต โดยรู้ดีว่าในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เราเชื่อว่าจริงจะกลายเป็นจริง เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เหลือเชื่อ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนโลกของเรากำลังดำเนินไปอย่างดี และเราจะได้เห็นอะไรอีกมากมายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แท้จริงแล้วสิ่งที่ฉันได้กล่าวมานี้ เป็นเพียงภาพรวมของยุคใหม่แห่งการตรัสรู้หรือการตื่นรู้ ที่เรารอทุกคนอยู่ คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่น่าอัศจรรย์จริงๆ และฉันหวังว่าคุณจะเข้าร่วมกับฉัน นี่เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสอันดี มีอะไรมากมายรอคุณอยู่ เช่นเดียวกับคนอื่นๆอีกมากมาย ใช้โอกาสนี้สำรวจตัวเองและค้นหาว่าคุณเป็นใคร ดังนั้นขอให้เราทุกคนมารวมกัน และเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์วาร์ปสุริยะครั้งยิ่งใหญ่ด้วยความหวัง และการมองโลกในแง่ดี ให้เราเฝ้ารอโลกใหม่ ยุคใหม่แห่งสันติภาพและความปรองดอง และความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับสถานที่ของเราในจักรวาล งานกำลังจะมาถึง และขึ้นอยู่กับเราที่จะพร้อม เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day